โอ้เจ้าเป็นหยังเนาะอันเมามาแล้วก็เล่นวิลทีบประเดียนเอาพอ
เอ้า อาชีพเก่ากูเนาะอาชีพเก่ากู
จักหน่อยจักหน่อย มันได้หยังมันเกิดหยังขึ้นเอาหมุนเล่นอยู่เหนียวไปถามเนี่ย
ห้วย ตะกี้สิได้เงินหน่อยบ่แต่ละเทื่อเล่นแบบนี้
โอ้ยเศร้าเศร้า
รอบ้านเฮานี่กูละที่หนึ่งน่ะ
เอา เปล่ากินหัน แซ่บ ส่งเก่งแท้ อาจจะว่าลูกว่าเต้าจังซั่นจังซี่เด้อเจ้าเล่นกับข่อยอยู่บ่
โอ้ยอย่าถอเป๋า
แต่กี้น่ะพ่อเอ้ยอันชุบหมุนจังซี่ละ จังซั่นจังซี่นั่นข่อยท้ายถือเบิดอะเชื่อบ่ เล่นกินเงินกันก็ได้เจ้าเอาข่อยนี่ไหมซื้อเหล้าอีกขวดนึงนี่ไหม
โอ้ยกูอยากได้เงินมึง โอ้ย
โอ้ยกูหิวแท้คนบอกจังซี่เหรอเอาอีหลีอยู่บ่พ่อ
เอาสิบ่เอาเงินดอกไม่เห็นกี่ท่านบ่
ขี้ทาน เอาแม่
ลองก็ได้
ลองเบิ่ง ก้อย เปิด เปิดครับเปิดครับ เรียบร้อยครับ เป็นไดเป็นได โป๊ะ นั่น เป็นไร ไปบอกแล้วอีพ่อ อย่าเก่งอย่าเก่ง เป้า ล้ำลึกเลยดอกนี่ การหมุนเวียนซ้ายตบขวาโป๊ะ นั่น มึงสิรอดจากการจับกุมกูไปได้จังได <laughs> โอ้ยพ่อ เอาอีกอยู่บ่เอาอีกอยู่บ่
โอ้
เฮ้ย เอาอีกก็เอาอีก ไปฝนถาเลยไป โป๊ะ นั่นรู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ ขอโทษเด้ออีพอเด้อ เป็นยังไงแกบ่พอ แกมีอยู่บ่
กูบ่ยอมแพ้ ให้มึงหมุน
ให้ค่อยหมุน เจ้าคือดีแล้วบ่
กูมั่นใจ
<laughs> ข่อยนี่มันนักปั่นแปะทีมซาด คันไปกับเขาห้องงานนาดำคันนี้แม่ถามหันบอกไปตรงๆเลยเด้อ
ให้มึงหมุนเลย
<laughs> เอาละบ่
เอา
ไปมาบาทนี่
โอ้
ก้อยเต็มตีนก้อย โอ้ขออนุญาตได้พออันบ่ขีดแห้งหรอกบ่ขีดแห้งหรอกค่อยๆนี่ เอาอีกวะ เปลี่ยนทางไป อยู่ในต้นวิชาอย่างสุด
โป้ ก้อย ก้อย โป้ โป้ บ่บ่บ่กูบ่เล่นแล้วกูเศร้าแล้วข้ามท้ายแล้ว กูสิเมียกูสูงมาได้แล้ว
เฮ้ยเราบอกแล้วอย่าเก่งเดี๋ยวหลังอย่าเก่งกับข่อย นี่เสียหลายก็พอ เราบอกแล้วอย่าเก่งกับข่อย เฮ้ยว่าถึงอันนี้ พันแปรไว้ทีมชาติเด็กทีมชาติ เฮ้อ รุ่นเก่ามันสู้รุ่นใหม่บ่ได้หรอกวะ เฮ้ยมันสิสู้